เดี๋ยวจะเอาน้ำอีกคนๆ
โอ้ สุดยอดเลย โอเค สวัสดีครับ ทาทา Channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น พริกจี่จิ้มกะปิคือเก่าพี่น้อง ร้านเดิมที่ผมมากิน ร้านพี่ชง ตรงหน้าแคมป์อิตาเลียนนะพี่เนาะ หน้าแคมป์อิตาเลียนไทยครับผม ร้านเดิม เพิ่มเติมที่ความแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง กะปิ แล้วก็พริกจี่ครับผม พริกจี่ พริกจี่ จิ้มกะปิ ฮะ มาแซ่บๆ เหมือนกันพี่น้องมา อันนี้ผมปรุงใส่ทุกอย่างเลยนะ ยังแต่ซอสนี่ พี่น้องว่าบางท่านบ่รู้ว่าไอ้มันกินกับซอสนะ มันสูตรอุดรเนาะครับ สูตรทางอุดร ทางใดก็ นี่ใส่ซอสพร้อมพี่น้อง ซอสพริกนะครับเด้อพี่น้องเด้อ กัด แล้วแต่คนนะครับ ของแซ่บอยู่กับคนกินคือว่าแล้ว <laughs> แต่ว่าผมสูตรนี้ผมกินแล้วผมติดใจเลย แล้วมันจะเป็นเนื้อพี่น้อง เนื้อสะดุ้ง อันนี้มีเนื้อสะดุ้ง เอามาลวกใส่กันกับน้ำร้อน ใส่กันกับเป็นน้ำตกนะพี่น้อง นี่ แล้วก็มี 30 กีบ พี่น้อง มื้อนี้เต็มสูตรเลยมื้อนี้ ที่มันจัดให้คือเก่า คนซะก่อน แซ่บโลดมื้อนี้ โอ้ย เหี่ยซ้ำ โอ้ โจโก้เลย กินเหลือบ่นี่ ผมใส่พริกเผานะครับ พริก ผมมักพริกเผา มันจะเข้มข้นดีนะ อันนี้ มื้อนี้เป็นเส้นนะพี่น้องนะ เส้น เป็นหมี่ขาวครับ มื้อนี้ไปสวนบ่ได้ดอก ฝนตกนี่ ฝนตก ฝนกำลังตกพอดีเลยพี่น้อง บรรยากาศสดร้อนๆ เลยมื้อนี้ แต่แซ่บแฮง สะใจแต่ 30 กีบนี่นะ ผมซื้อมาใส่เอง ครับ เนื้อเปื่อย มาพี่น้องแซ่บๆ เหมือนกัน เอาหลายยายห่าง แซ่บเสยก่อนพี่น้อง มา มา กะปิจ่อใหม่เลย ครับ กะปิแซ่บๆ โลด ฟังเสียงฝนไปพร้อมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันบ้านเฮา ฮอดทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าแหละ ครับ เนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย 30 กีบเน้นเลย โอ้ พี่น้องผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชิมได้นะครับเด้อ 30 กีบใหญ่ๆ ยาวๆ เลย เข้ากันดี เนื้อสะดุ้ง เนื้อสดสะดุ้ง แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเด้อ เนื้อสะดุ้ง เนื้อสดแหละเพิ่นว่า ครับ <laughs> นี่บ่ สดเด้อ พี่น้อง 30 กีบยั่วๆ เข้ากันดีพี่น้อง 30 กีบ เอามาลวกใส่เลย ข้น ครับ แซ่บ น้ำซุปเข้มข้นดี โอ้ นี่ แซ่บเนาะ ผมชอบพอดี อันนี้เนื้อสะดุ้ง ครับ กินอยู่ร้านก็แซ่บพี่น้อง มันฮ้อนดี ใส่กับเนื้อ เนื้อสด โอ้ คักพี่น้อง โอ้ แซ่บ เนาะ นี่แหละ กินอยู่ร้านแท้ เนื้อแดง เนื้อแดงที่ของแท้เด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง มีโอกาสก็แวะมากินไอ้ร้านพี่มาได้ครับเด้อ เลียบทางรถไอ้ไฟมักกะสันมาสิทะลุ เส้นทะลุไอ้เส้น สน.มักกะสันนี่ไหมครับ นี่แหละ ทางนี้แหละ ผมก็เที่ยวทำงานทางนี้ประจำ เอ้า พี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับ พ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม